กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ วันนี้นะคะกุ้งจะมาทำการรีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะ ซึ่งจะทำให้ลูกค้าได้ทราบถึงมาตรฐานก่อนการจัดส่งรถ เรามีการจัดเก็บอะไรบ้าง แล้วรถของเราก่อนการจัดส่งหน้าตาเป็นยังไงนะคะ วันนี้จะรีวิวรถรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะคะ เชิญเข้ามาทางนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะรถรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะคะ จดทะเบียนอยู่ที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ รถคันนี้ชุดโอนเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ตัวยางหน้านะคะ ยางหน้าจะเป็นยางเดิมเลยนะคะ ยางหน้าจะเป็นยางเดิม ซึ่งยังสวยอยู่ ตัวซุ้มล้อกระทะสีเดิมๆนะคะ ตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราแพนเข้ามาดูที่ตัวรถได้เลยนะคะ ตัวรถจะเป็นมีเอ่อสีเดิมเลยนะคะ จะมีรอยถลอกอยู่นิดหน่อยนะคะ จะเป็นสีเดิมๆทั้งหมดนะคะ ส่วนตัวใบดันนะคะ ตัวใบดันคานล่างนะคะ ลูกค้าขอให้เก็บสีให้ใหม่นะคะ ส่วนสีทั้งหมดข้างหน้าจะเป็นสีเดิมๆนะคะ ซึ่งรถคันนี้เรากำลังจะจัดส่งเย็นนี้นะคะเอ่อยังยังเช็ดทำความสะอาดไม่เรียบร้อยดีนะคะ ช่างกำลังทำความสะอาดอยู่แต่ว่ากุ้งขอรถมาทำการรีวิวก่อน เดี๋ยวมาดูยางข้างนี้นะคะ ยางข้างนี้เช่นเดียวกันก็ดอกยังสวยอยู่ยางเดิมเลยนะคะ ตัวซุ้มล้อกระทะซูมมาที่ยางด้วยนะคะ ยางก็จะเห็นว่ายังสวยอยู่เลยนะคะ ตัวห้องเครื่องนะคะ สีเดิมๆเลยนะคะ สีเดิมๆเลยตัวห้องเครื่องนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเบาะนะคะ เบาะรถยังเป็นเบาะเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ซุ้มกระทะ ซุ้มล้อนะคะ ซ้ายขวาสีเดิมเลยนะคะ ถัดมาไปดูที่ไมล์การทำงานนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ไมล์แท้นะคะ รถใช้งานมาน้อยมาก นะคะ ดูได้จากการจัดเก็บสีรถนะคะ แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย ทำแค่ใบดันคันล่างอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ตัวยางหลังมาดูที่ยางหลังนะคะ ดอกสูงนะคะ ยางยังสวยอยู่ ถ้าให้กุ้งตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ กุ้งจะตีที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยทีเดียวนะคะ ตัวซุ้มล้อกระทะก็สีเดิมๆเลยนะคะค่ะ แต่เราจะมีการจัดเอ่อเรามีการเปลี่ยนที่หลังคานะคะ ตัวตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นหลังคาไฟเบอร์ให้ใหม่นะคะ ซึ่งหลังคาไฟเบอร์จะเป็นของพูนเสมอเองเลยนะคะ คุณสมบัติของหลังคาไฟเบอร์จะทนเหนียวนะคะ ไม่แตกง่ายนะคะ คือรถเนี่ยจะใช้งานที่อยู่ในที่แดดตลอดเวลา ถ้าเป็นพลาสติกนะคะ จะแตกง่ายนะคะ เพราะมันจะกรอบนะคะ ตัวพลาสติกนะคะ เพราะฉะนั้นไฟเบอร์เนี่ยทนมาก เรามาดูตัว ด้านท้ายของรถนะคะ ด้านท้ายของรถ ไม่ได้มีการจัดเก็บสีนะคะ เป็นสีเดิมทั้งหมดนะคะค่ะ แล้วก็มาดูตัวชุดอุปกรณ์ด้านหลังนะคะ ที่มีการแถมไปให้ลูกค้าจะเป็นตัวเราเกาะไปกับตัวใบดันผานเออไปไปกับผานพรวนของยี่ห้อ แอล ซี เอส นะคะ ซึ่งเป็นตัวใหม่เลยนะคะ ของ แอล ซี เอส จะได้มาตรฐานโรงงานเลยทีเดียวนะคะ แล้วเราก็มาดูตัว ไฟไฟก็เป็นไฟเดิมเดิมนะคะไฟยังสวยอยู่แต่อาจจะมีฝุ่นหน่อยเพราะเรายังล้างไม่เสร็จนะคะยังเช็ดรถไม่เสร็จ ส่วนยางหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะดอกก็สวยเหมือนเดิมเลยนะคะสวยทั้งสองข้างนะคะซุ้มล้อกระทะเป็นสีเดิมนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นรถที่เราทำการ จัดเก็บแล้วก่อนส่งนะคะเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องดูว่าสตาร์ทเครื่องง่ายหรือเปล่านะคะ สำหรับก่อนส่งนะคะเราจะ มีการเปลี่ยน กรองเครื่องกรองโซล่ากรองอากาศกรองไฮดรอลิกนะคะแล้วน้ำมันเครื่องเช็คระดับของเหลวนะคะ ให้ได้เติมของเหลวให้ได้ระดับนะคะก่อนส่งแล้วก็เช็คระบบไฟเดี๋ยวเราลองมาลองมาสตาร์ทรถดูนะคะว่าติดง่ายหรือเปล่านะคะ รถสตาร์ทติดง่ายเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูระบบไฟนะคะ ไฟติดทั้งสองข้างเลยนะคะ แต่ใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ค่ะทั้งหมดนี้จะเป็นการรีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเข้ามาเยี่ยมชมรถร้านเราเข้ามาลองรถร้านเรานะคะเข้ามาได้เลยนะคะที่พูนเสมอนะคะแท็กเตอร์พูนเสมอแท็กเตอร์จะมีอยู่สองสาขาด้วยกันนะคะสำหรับพี่น้องชาวเหนือนะคะสามารถติดต่อได้ที่พูนเสมอสาขาลำปางนะคะส่วนที่นี่นะคะจะเป็นสาขาแรกนะคะสาขาระยองอยู่ที่อำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยนะคะถ้าลูกค้ามานะคะให้มาเส้นจันทบุรีนะคะก่อนเข้าตัวจันทร์ประมาณสิบกิโลเมตรนะคะร้านอยู่ซ้ายมือติดถนนใหญ่เลยนะคะหรือว่าเอาง่ายๆเลยคือปักหมุดที่ Google Map นะคะแล้วพิมพ์คำว่าพูนเสมอแท็กเตอร์จะพา Google Map จะพาท่านมาที่หน้าร้านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะการรีวิวรถก่อนการจัดส่งก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะยังไงกุ้งก็รบกวนขอให้ลูกค้านะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กุ้งนะคะแล้วก็ชมคลิปถัดๆไปของกุ้งได้เลยนะคะที่ช่องนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ